เช็คให้ดีกล้องนะลูก ไอตัวน้อยๆลงแล้วจะได้ไปอวดพ่อแม่เขา
ใช่
ช่างกล้อง
ครับเทปบันทึกการแข่งขันครับติดตามชมได้ใน YouTube นะครับวังตะแบกคัพครั้งที่หนึ่งนะครับท่านเข้าไปครับ
ครับ ถ้าใคร ใครเห็นไม่ชัดมาหาเขาได้ไอคนนั่งช่างกล้องบนเนี่ย
โอ้โห
เอาครับเริ่มการแข่งขันลูกแรกโอ้โหยิงเลยนะครับ ทัสครับลูกนี้
โอ้โห
นะครับเชิญพี่โกมินต่อนะครับบรรยาย
เจอเลยครับ
การแข่งขัน
ขอบคุณสำหรับ คุณเกียรติศักดิ์พัฒวีนะครับก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย มาดูครับนัดแรก ชนะมาครับสำหรับห้วยน้ำใส ไปกินหมูกระทะมาเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> แล้วก็คุยป้อมก็ซัดส้มตำไปแล้ว
อิ่มจนจุกไม่ชวนเราเลยครับ
<laughs> เริ่มเกมใหม่ครับคุยป้อมจ่ายทะลุออกมาให้กับหมายเลขห้าไปได้ไหม วันลบ อยู่กัดโดนธีรภพเกตมีครับ ตวัดมาติดหมายเลขสิบของคุยป้อมครับกิติศักดิ์อินเมฆ พอทันไหมไปได้ไหมลูกนี้ณรงค์พลจันเนตร ห้วยน้ำใส ไปทางซ้ายไม่ทันครับหมายเลขเก้านี่ณัฐพงศ์สิริพรหมครับ เพิ่งรู้นะเนี่ยครูโบส่งทีมฟุตบอล ไม่รู้ <laughs> โดนเด็กบังคับเหมือนกัน <laughs> ข่าวว่าส่งไปหลายที่เหมือนกันนะเนี่ย ก็ดีครับทำให้เด็กนักเรียนใน สังกัดเดี๋ยวนี้ครูพละในโรงเรียนไม่มีแล้วนะครับ ครูผู้หญิงต้องมาส่งฟุตบอลนะไม่น่าเชื่อยิงเลยครับลูกนี้หมายเลขเก้า ณัฐพงศ์สิริพรหม ออกขวามาโดนคุยป้อม แต่โต้บ้างครับลูกนี้ ออกมาทางซ้ายกระชาก โดนธีรภพเกตมีสกัดออกมาด้านข้างครับ ณัฐพลดอนค้ามเปิดเข้ากลางโดนดักไว้ได้ครับ ธีรภพเกตมี โดนจิ้มออกมาอีกครับ ห้วยน้ำใสได้คิกอินเข้าไปครับ ธีรภพเปิดเข้าย้อนหลังมาให้กับ ณัฐพงศ์ คุยป้อมตวัดเปิดไปได้ครับณัฐพลดอนค้าม ยกหนีไปได้ไหมลูกนี้ วันลบอยู่กัดโดน สกัดออกมาได้โดยหมายเลขสิบเก้าครับอภินันท์อินกัดของห้วยน้ำใส ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับรุ่นไม่เกินสิบห้าปี ครึ่งเวลาแรก คู่ที่สิบ เดี๋ยวคู่นี้ยังมีคู่มันอีกสองคู่ครับประชาชน โอ้ยิงอ่ะติดบอลครับธีรภพแกนมิตรคุยป้อมไดโต้ครับกระชากไว้เลยแล้วครับตรงนี้ณัฐพลดอนคำ โอ้โหตรงนี้เนี่ยการตัดสินใจนะครับ ไปได้ไหมบังไว้ได้ครับตรงนี้ณัฐพงศ์สิริพรม โดนแย่งมาเอ้าโดนฉกไปแล้วครับธีรภพแกนมีจ่ายเร็วไปทางซ้าย ผู้ตัดสินดูเจตนาครับบอลทูแฮนด์ โอ้ไม่ได้ครับ ถ้ากลางมือไปปัดไปขวางไปรับอย่างเงี้ยโอ้อย่างเงี้ยดูที่เจตนาครับ
ครับเป็นบอล two hand นะครับ
ครับ
ก็คือลูกฟุตบอลไปชนมือไม่ใช่มือไปชนบอลนะครับ
ครับ
ต้องดูเจตนานะครับในการตัดสินนะครับผู้ชมต้องทำความเข้าใจไปด้วยนะครับกีฬาครับจะได้ดูได้สนุกนะครับ
ครับ ครับ คุยป้อมไม่ทันครับลูกนี้
ต้องศึกษากติกาด้วยครับ
ณรงค์พล ทำบอลออกครับ ห้วยน้ำใส ณัฐพงศ์
แล้ว
ณัฐพงศ์มาที่ ธีรภพ ธีรภพคืนหลังมา มาที่ธีรภพเกตมีอีกทีนึง ธีรภพ เอา อ่าธีรภพนี่ลง YouTube ไปแล้วรายการ รวมน้ำใจศิษย์เก่าพี่ให้น้องครับเล่นให้คุยป้อมนี่แหละ ธีรภพเกตมี ลงมา แปดร้อยกว่าคู่แล้วครับเข้าไปดูกันได้ เกือบสองปีที่ผ่านมา บอลบ้านบ้านเรานี่แหละครับ คนเข้าไปดูหกหมื่นสี่พันกว่าครั้งแล้วครับแล้วก็วังตะแบกนี่คือรายการล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็บอลญาเทียม แล้วก็วันที่สัปดาห์หน้าครับที่สนามญาเทียมเขตปักไม้ดำ มีฟุตบอลนี่ครับ ประเภทประชาชน สองหมื่น บาทครับรางวัลที่หนึ่งค่าสมัคร สองพัน เอาไปส่งทีมแข่งขันกันได้จบจากวังตะแบก ฟุตซอลครับครั้งที่หนึ่งแล้ว แล้วก็ช่วงวันที่สองเห็น คุณซึม จะจัดวันที่สองเมษายนที่พังกระต่ายฮะ สองรุ่นมั้ง สิบห้าปีเตรียมตัวกันไว้นะติดตามข่าวในรางหมูอินเตอร์เฟซบุ๊ก ส่งไลน์นะฮะ ติดตามกันได้ ผู้จัดการทีมก็ เตรียมหาค่าน้ำมันรถได้ ค่าข้าวด้วยหุงข้าวไปจากบ้านดีประหยัดครับ โอ้โหลูกนี้ธีรภพเกตมีห้วยน้ำใส เอาเอาอยู่ครับลูกนี้ไปได้ครับโต้กลับจ่ายไป คืนหลังมาให้กับณัฐพลดอนคำออกบอลมา ณัฐพลณัฐพลไม่ผ่านณัฐภพ ไปแล้วครับณัฐพงศ์จ่ายขวาไป ยังได้บอลอยู่ครับ บอลลบโอ้โหตรงนี้ไม่ได้ครับ แต่พลิกสวยครับตรงนี้แม่เป็นไงเนี่ย ณัฐพงศ์ ดีว่ากองหลังเบียดได้ดีมากครับตรงนี้ของคุยป้อม ขวางบอลเปิดเร็วมาแล้วครับ เนี่ยจังหวะ โอ้ธีรภพเกตมียิงได้ไหมไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห ยัง เสมอกันที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ คุยป้อม สีฟ้าสีเหลืองห้วยน้ำใส ผู้สาวตูรับไว้ได้ครับ ประตูศิวกรปรีชาโอ้โห วางเปิดแรงนะครับ คู่ต่อไปก็เป็นรุ่นสิบห้าปีเหมือนกันนะครับ ดูโปรแกรมกันด้วย อย่าเพิ่งรีบกลับ โดนดักไว้ได้ครับคุณป้อมณัฐพลดอนค้าม เปิดเข้ากลางไปจ่ายคืนมาได้ไหมตรงนี้ไม่ได้ครับ วันลบอยู่กับจ่าย พลาดได้ยังกัดติดอยู่ครับ บล็อกไว้อยู่ครับผู้สาวตูศิวกรปรีชาคว้างเปิดมา ทันไหม ไม่ได้ครับ คุยป้อมได้คิกกินริมเส้นเข้ามาครับ วันลบอยู่กัด วันลบไปได้ไหม โดนลุมสอง ไม่ผ่านกองหลังครับ โอ้โหยิงประตูเซฟได้ครับ ศิวกรปรีชาคว้างเปิด ทันไหมหมายเลขห้าเกี่ยวบอลมายังได้บอลไหมอ่านบอลได้ดีครับตรงนี้ เข้าหลังแบบไม่ฟาวด้วย บอลออกไปได้ไง ออกไปจังหวะทัดบอล โดนผู้เล่นของทั้งฝั่งทีมห้วยน้ำใสออกไป คุยป้อม ได้แต่มุมครับ บอลลบบอลลบเปิดเข้ามาบอลลบอีกทีนึง บอลลบ แย่งกันอยู่ครับธีรภพเกตมีได้บอลห้วยน้ำใสโต้กลับเร็วมาแล้วครับริมเส้นฝั่งซ้าย โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับสามอีกทีมงโอ้โหประตูไม่พลาดครับศิวกรปรีชาขว้างบอลเปิดมา คุยป้อมยังได้บอลอยู่ที่บอลลบอยู่กัดโดนต่อบังห้วยน้ำใส ได้ทางณัฐพงศ์สิริพรหม ณัฐพงศ์มาที่ พัสกรสิงห์รอซัดไกลติดบล็อกถ่ายน้ำหนักให้เบาลงได้ครับศิวกรปรีชารับได้แล้วเปิดมา บอลลบอยู่กัดโดนแย่งไปนะครับ ทีละหมายเลขสิบเก้า สิบเก้าเนี่ย อภินันท์อินกัด ยิงมาลูกนี้เซฟไปเท้า โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้ สองเซฟครับมา
ลูก ลูกยิงแรงๆรับได้ แต่ลูกเบาๆตัวเองเสียหลักนะใช่ไหม
ครับใช่
<laughs> เบอร์อะไรนะหนูยกมือเดี๋ยวลูกยิงเมื่อกี้
เบอร์สิบครับ
หมายเลขสิบ พัศกรสิงห์หล่อทำประตูให้ทีม
ห้วยน้ำใสครับ
ขึ้นนำไปแล้วครับ <laughs> ฉายา
เล่นใหม่ครับเล่นใหม่
เขี่ยบอลขึ้นหน้า เริ่มเกมกันใหม่ครับ ครับ วันนี้สตาฟทีมงานของกำแพงเพชร เอฟ ซี ก็มานั่งดูด้วยนะครับใครเล่นดีไม่แน่
อาจจะเอากำแพงเพชร เอฟ ซี มาเปิดคลินิกที่นี่กันไม่แน่นะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
สอนฟุตบอลพื้นฐานให้กับเด็กๆนะครับ
อ่าวันที่เท่าไหร่ที่สุดก็บอกทีมชาติมาเปิด
วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเมษายนครับ
ที่สนามเล่นปิงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใครที่ลูกหลานชอบเล่นกีฬาฟุตบอลก็ไปได้ ก็หมดครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าทีมเสื้อสีเหลืองครับห้วยน้ำใสนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขสิบพัศกรสิงห์หล่อครับพักสักครู่เดี๋ยวชมครึ่งเวลาหลังต่อครับ